ทำไม
ที่ว่าพอมันตอนเสาร์มันไหล
โอ้ควัน
ที่ว่าควันไหล
ควันไหลว่ะ ขี่มาหันไหลบ่อย
ไหลมันไหลแบบไหลทุกเกียร์เลยครับคอยครับอันนี้ก็ไหล
เดี๋ยวผมขอ ลองขับเบิ่งได้เลย รถได้ remap บ่ครับ
บ่
เริ่มเดิมเลยเนาะ เสียงเปลี่ยนบ่
เปลี่ยนเคยมา ว่าเคยมาอุดไอดีหรือเปล่า
อยู่บ่ล่ะ อยู่อะ
อย่างน้อยอยู่
solenoid vacuum มันเสียครับ ต้น นี่ นี่ตัวกระป๋อง wastegate มันเสีย นี่ตัวไอ้ควบคุมกระป๋องมันจะเป็น solenoid อยู่ตรงนี้ไอ้ ก็คือมันเสียมันเปิดข้าง หนึ่งรถจะอืดบ่มีกำลังควันจะดำ
แม่นคือแนว
เพราะว่าเทอร์โบมันทำงานผิดปกติก็คือขีดแปรผัน มันตายบ่ทำงานครับกระป๋องควบคุมนี่แหละถ้าอยากแก้ไขผมแนะนำให้แปลงกระป๋อง wastegate ครับแต่ว่าแปลงกระป๋อง wastegate นะมันต้องใน remap นำนี่นะครับฟังจากเสียงกับหูสอบถามลูกค้าไปแล้วรถเดิมๆนะครับนี่เลยสิ่งที่ผิดปกตินี่นะครับ คือขีดแปรผันมันเปิดข้างนะครับนี่ระยะขีดแปรผันมันเปิดข้าง มันเปิดข้างสุดเลยก็คือ กระป๋อง vacuum ทำงานผิดปกติ solenoid vacuum อาจจะเสียนะครับตัวที่สั่งการ วิธีแก้ไขก็หนึ่งแนะนำลูกค้าแปลงกระป๋อง wastegate เป็นแบบลมดัน หรือว่าสองอาจจะเปลี่ยน solenoid แต่ว่าเปลี่ยน solenoid ก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นแบบนี้อีกนะครับมีสิทธิ์ที่จะเสียอีกเดี๋ยวจะโทรแจ้งหรือว่าคุยกับลูกค้าก่อนนะครับผม
ก็เช็คควันมันดำนะครับ
ครับผมไอ้ผม เช็คเบื้องแล้วไอ้ กระป๋อง vacuum ตัวควบคุมไอ้เทอร์โบมันเสียครับคือขีดแปรผันมันเปิดข้างมันทำงานผิดปกติแม่นถ้าอาจจะแก้ผมแนะนำให้แปลงเป็นกระป๋อง wastegate แบบลมดันตัวนั้นจะจบกว่าแล้วก็จะบ่มีปัญหาแบบนี้นะครับ
หลายปานใดครับตัวนั้นครับ
แต่ว่าถ้าแปลงกระป๋องน่ะมันต้อง remap ได้
นั่นนะครับมันพร้อมเซ็ตมัน
ถ้า
จักบาทครับ
ถ้าจะให้ผมแนะนำแบบนั้นผมแนะนำเป็น remap ชุดโปรจะคุ้มกว่าครับรถจะขับดีกว่าก็คือ remap ชุดโปรมันจะมีอยู่ 4,990 กับ 6,690 นาย แม่น คุ้มกว่าจังไหนก็คือ 4,990 มันได้ remap เฮ็ดท้ายรางแปลงกระป๋อง wastegate เปลี่ยนใส่กรองอากาศให้นะครับ ครับ แต่ถ้าอ้าย
จบแล้วก็อยู่ที่4,000กว่าบาทนั่นบ่ครับ
แม่นครับ 4,990ไป5,000นั่นได้
เฮ็ดเลยครับ
ถ้าเป็นชุดโปร remap ผมแนะนำ ชุดโปรนี่จะคุ้มกว่า
ครับ
แม่น
ว่าจะไปเฮ็ดพอดีล่ะเอ้าทางไหนมันเลยอันนั้นก็เฮ็ดสุดโปไปเลยครับ
โอเคครับอ้าย
ครับครับผม
ครับครับ ครับอ้าย
ทำไมกัน
เพิ่นผมแนะนำ remap ถ้าอยาก remap แปลงกระป๋อง wastegate ก็คือจะเปลี่ยนกระป๋องให้ครับเป็นแปลงกระป๋องเปลี่ยนใส่กรองอากาศแล้วก็มี remap เฮ็ดท้ายรางครับเบื้องต้นอ้ายจะทาเอาเลยบ่
เดี๋ยวผมมาเอาก็ได้
โดนบ่โดนปานใดเด้ประมาณ บ่เกิน2 ชั่วโมงได้บ่
นี่ผมอยู่ใกล้
อ๋อได้จังเมาก็ได้ถามแม่นแล้วเดี๋ยวผมจะโทรแจ้งเดี๋ยวผมขอข้อมูลไว้ให้ พบกับผมนะครับสร้างไฟล์ All New 1.9 นะครับ มือเสาที่เพิ่นโทรแจ้งนะครับ ก็คือรถมีปัญหาเรื่องอืดควันดำนะครับ ก็คือตรวจเช็คแล้วก็แจ้งลูกค้าแล้วนะครับ กระป๋องควบคุมหรือว่า solenoid ควบคุมเทอร์โบนะครับ เสียทำหรือว่าทำงานผิดปกติเทอร์โบทำงานผิดปกติก็ทำการแจ้งลูกค้าไปแล้วนะครับ แนะนำเป็นชุดโปรแปลงกระป๋อง wastegate remap แปลงกระป๋องเฮ็ดท้ายรางเปลี่ยนไส้กรองอากาศ remap ชุดนี้จะคุ้มกว่าที่จะแก้ไข แต่พวก ควบคุมเทอร์โบนะครับ ก็จะเป็นพวกคือจัง อาจจะเปลี่ยน solenoid หรือกระป๋องอย่างนี้ก็ ชุดโปรจะคุ้มกว่านะครับ แล้วก็จะจบกว่า โอเคนะครับ มาเบิ่งว่าได้หยังเนี่ย หนึ่งเลยใส่กรองอากาศนะครับ เป็นใส่กรองแทนที่เดิม อันนี้คือ ดูดอากาศได้ดีกว่ากรองเดิมแน่นอน สำหรับ ต่อไปก็จะเป็นพวกชุดกระป๋องนะครับ กระป๋อง wastegate ของเฟกนะครับก็จะมีอะแดปเตอร์ต่อลมตัดลมนะครับ ผมพร้อมสาย แล้วก็มี remap เป็น step ใช้งานนะครับ แล้วก็เฮ็ดชุดหนุนท้ายรางไปให้ครับ ก็จะมี เสื้อร้านนี่นะครับรอให้หนึ่งตัวนะครับผม ตอนนี้กำลังทำการดูดไฟอยู่นะครับ ดูดไฟดูดข้อมูลออกไปแก้ไขหรือว่าเขียนใหม่นะครับผม ก็ทำการติดตั้งเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ แปลงกระป๋อง wastegate นะครับเป็นงานเฟกนะครับกระป๋อง wastegate มีเห็ดท้ายรางให้นะครับ เปลี่ยนใส่กรองอากาศ โอเค เดี๋ยวกำลังดำเนินการเขียนไฟล์อยู่นะครับ เดี๋ยวจะมาอัดไฟล์แล้วก็จะออกไปลองตั้งบูธนะครับ โอเคครับผม นะครับ หลังจากที่ดูดไฟล์ออกไปเขียนก็จะทำการอัดนะครับ เขียนไฟล์เสร็จก็จะอัดไฟล์ remap ใหม่เข้าไปนะครับผม เดี๋ยวจะออกไปลองตั้งบูธเลยนะครับ
เต็ปใช้งานมา
แม่นครับ สเต็ปใช้งาน remap ชุดโปรนะครับ ลูกค้าแจ้งรถมีปัญหาเรื่องควันดำแม่นไว้
แม่น
ควันดำอืด ปัญหาเลยคือแก้ไขกระป๋อง wastegate นะครับ แนะนำชุดโปร remap ไปเลย บุ้ย อันนี้คือ โมเนียนควันหน่อยเนาะ
แม่นวันนี้ว่า ควันบ่มีเลย
บ่มีควันเลยล่ะ
ครับ แบบง่ายกว่าเก่าหลาย
ตั้งเก่าบ่ครับ
ทางเก่าหลาย กี่ครับมีเมื่อยนะแซงเอาขึ้นหน้าขึ้นหลังเอา
ค่าเร่งนี่ไวไปบ่อ้ายหรือพอดี
พอดี
ถ้าอยากเพิ่มเติมจุดใดแจ้งผมได้เลยนะครับ ถ้าว่าอยากเพิ่มคันเร่งให้ไวกว่านี้ก็ได้แต่ถ้าไวแรงก็อาจจะขับยากรถอาจจะกระเด้าจั่งซี้นะครับ
ตก
กับ ความแรงแล้วก็เรื่องควันเรื่องหยังนี่ล่ะ ควันหลายโพดก็แจ้งเอาลงอีกก็ได้หรืออยากเพิ่ม ก็แจ้งเลยครับ หลักๆส่วนมากไอ้กระป๋องแวกเกตมันมักเสีย
อ่า
ถ้าเป็นพวก 1.9 จั่งซี้ remap แปลงกระป๋อง จบกว่าสิไปเปลี่ยนกระป๋องใหม่
อืม
ครับถ้าเปลี่ยนไอ้ solenoid คุมกระป๋องใหม่อะมีสิทธิ์เป็นอีก
อ่า
ผมเลยแนะนำให้แปลงกระป๋องดีกว่า
ค่อยขับง่ายกว่ากันอีก อัตราการกินน้ำมันคือสิไคกว่าเก่าเนาะตะกี้โอ้ยน้ำมัน
หนึ่งถ้ารถอืดแรงก็กินน้ำมัน ถ้าแม่น remap ไปแล้วเราใช้งานอยู่ในรอบใช้งาน ก็รอบเครื่องประมาณ2,500บ่เกิน3,000รอบจั่งซี้นะครับอันนี้ประหยัดอยู่ความเร็วอยู่ประมาณบ่เกิน 120ครับประหยัดอยู่ถ้าเป็นในรอบใช้งานแต่ว่าถ้าชาร์จเต็มที่อะกินเบิดล่ะครับอ้าย
อืม แม่น บางทีก็ขับบ่เกิน2,000รอบ
ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องลองเอาไปใช้งานเบิ่งก่อนครับ
อืม
ผมก็ บอกบ่ถูกคือกันบางคนมันขึ้นอยู่กับคนขับประหยัดบ่ประหยัดนี่หลักๆเลย
แม่นครับ อืม
ครับ
รอบตัดเพิ่นอยู่ ที่จักพัน3,000หรือ4,000
4,400 4,500
4,400 4,500
แม่นเลยขีดแดงๆไปนิดนึงอะเกือบถึงขีดแดง ครับรอบเดิมๆเลยบ่ได้เปิดรอบ เพียงแต่ว่ามันสิของเดิมมันจะบ่ตัด
อืม
แต่ตัวนี้จะตัดซื่อๆครับคือบ่ได้เปิดรอบ หลักๆผมก็แนะนำพวกกรองอากาศใส่กรองอากาศใส่กรองโซล่าจั่งซี้ อย่าปล่อยให้มันตัน ทุกหมื่นโลควรเปิดเช็คหรือว่าเป่าจั่งซี้นะกรองอากาศเป่าดู๋แฮ่งดีกรองโซล่าก็หมื่นโลแนะนำให้เช็คเปิดเช็คเทื่อหนึ่งถ้าบ่ดำแรงก็บ่จำเป็นต้องเปลี่ยนนะครับนี่ล่ะ ถ้ารถอืดก็มีอยู่หลักๆก็ประมาณนี้แหละครับ ท่ออินเตอร์แตกอินเตอร์รั่วจั่งซี้ แล้วเรื่องน้ำมันเครื่องมันผมแนะนำเป็น สังเคราะห์ร้อยหรือสังเคราะห์แท้ ครับตัวนี้จะดีกว่าเพราะว่า พวกเครื่อง 1.9 นี่มันจะเป็นระบบวาล์วไฮดรอลิก ครับพวกน้ำมันเครื่องสังเคราะห์ร้อย จะมีประสิทธิภาพที่ดีกว่า ครับอ้าย ถ้ายังบ่ทันแก้วาล์วผมแนะนำเบอร์ 5W30 หรือ 10W30
10W30
ครับใช้ได้เบิดเพียงแต่ว่าเบอร์30ถ้าเป็นรถซิ่งหรือว่ารถความร้อนสะสมหลายๆใช้รอบเครื่องสูง เป็นรถ modify แก้วาล์วไปแล้วแนะนำเบอร์สูงอยู่เบอร์40ก็ได้5 40 15 40ได้เบิด ครับ ขึ้นอยู่กับการใช้งานของเราไอ้ประเภทน้ำมันเครื่อง แต่ถ้าดีผมแนะนำเป็นสังเคราะห์ร้อยเลย หลังกบ่แนะนำให้ลากเกิน10,000โล
อืม
ครับ หลังจากที่ไปลองนะครับ ก็จะมาเช็คงานก่อนที่จะส่งงานลูกค้านะครับ ผม เช็คความเรียบร้อย แล้วก็มีเสื้อแถมให้ตัวหนึ่งได้เสื้อร้านในชุดโปร remap โอเคครับผมรับสติกเกอร์ อูเดี๋ยวผมติดให้เลยส่วนโอเคครับผมสำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจ รถอืดรถมีปัญหาที่ ก็เข้ามา สอบถามเข้ามาตรวจเช็คได้นะครับคันนี้รถมีปัญหารถอืดกระป๋องเวกเกตตายนะครับ แนะนำให้ remap ชุดโปรไปเลยนะครับ จะได้แก้ปัญหาจบๆนะครับผมโอเคครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อได้ครับ นัดอะไหล่ซิ่งอยู่ข้างตลาดเจริญศรีนะครับผมโอเคครับผมครับ